USANA, USANA, helping you build a future.
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังเรื่องโควิด -19 แล้ว รู้สึกยังไงคะ กลัวไหมคะ ไม่กลัวพร้อมไหมคะ พร้อมมากหรือพร้อมมากที่สุดคะ มากที่สุดค่ะ วันนี้เราได้รู้แล้วว่าโรคคืออะไร มาจากไหนวิธีป้องกันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เรามาลงลึกสักหน่อยนึงว่า จริง ๆ แล้วการป้องกันโดยที่เราทำได้นี่ก็คือเป็นวิธีการหนึ่งถูกไหมคะ แต่ทีนี้มันมีอะไรที่เราสามารถป้องกันได้มากกว่าไหม วันนี้ดวงพรขอขอบคุณยูซาน่าประเทศไทยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กลับบ้าน แล้วได้มาทำประโยชน์ในสิ่งที่ปกติเรื่องราวแบบนี้ถ้าไม่มีสถานการณ์คนจะฟังไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ ก็ขอความร่วมมือนะคะ ตั้งใจนิดนึง มันจะลึกนิดนึง แต่ว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับพวกเราที่จะเข้าใจ คุณหมอบอกว่าทุกประมาณกี่ปีคะ มันจะมาเนาะ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่า 10 ปีข้างหน้ามันจะไม่มา มันอาจจะมารุนแรงมากกว่าถูกไหมคะ แล้วเราพร้อมไหม หรือว่าอีก 10 ปีเราจะเป็นเจ้าของโรงงานผลิตแมส <laughs> ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วมันมีวิธีการรับมือที่ทุกคนควรจะรู้แล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะ ทีนี้พิธีกรได้แนะนำดวงพรไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ วันนี้เราจะพูดเรื่องการกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยเทคโนโลยี InCelligence เนาะ InCelligence เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เฉพาะด้านที่ยูซาน่าได้คิดค้นขึ้นมาจากจำนวนนักวิทยาศาสตร์มากมาย แต่มีใครกี่คนในโลกใบนี้ที่ได้รู้จักและเข้าใจแล้วให้คุณค่ากับมัน เราทุกคนในที่นี้จะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็น case zero เป็น case zero ได้ไหมคะคุณหมอ น่าจะได้นะ เป็น case zero ที่จะไปบอกต่อหลาย ๆ เคสให้เขาเข้าใจว่าจริง ๆ วิธีการรับมือที่ถาวรและดีที่สุดคืออะไรนะคะ ก็วันนี้ขอใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ ในการที่จะให้ความรู้ตรงนี้ ก็คืองานวิจัยที่ดวงพรทำก่อนปริญญาเอก แล้วก็หลังปริญญาเอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเกี่ยวกับเซลล์ทั้งนั้น เริ่มจากเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์สเปิร์ม ก็คือเกี่ยวกับระบบชีววิทยาการสืบพันธุ์ ไปจนถึงเพราะงานวิจัยที่ทำนี้เป็นงานวิจัยในการศึกษาระดับการค้นหายีนที่ทำหน้าที่ในแบบต่างๆ เริ่มจากสเปิร์มแต่ไปลงท้ายที่ปอดเช่นเดียวกัน แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งปอดนะคะ ก็มีความรู้เรื่องเซลล์ที่อยู่ในปอดเพิ่มมากขึ้นมานะคะ แล้วทีนี้เรื่องสารอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไง เดี๋ยวดวงพรเล่านิดนึงตอนท้ายเดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึงว่ายังไงนะคะ ทีนี้ในงานที่ทำอันนี้คือดวงพรหน้าตาเปลี่ยนไหมคะ <laughs> หน้าตาเปลี่ยนเพราะว่าวันนี้ตอนเดินเข้างานมามีคนทักว่าหน้าตาเปลี่ยนไป สุดท้ายก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในงานวิจัยเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะต้องนำเซลล์ออกมาจากร่างกายคน ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด สิ่งที่เราให้คืออะไรทราบไหมคะ ทราบไหมว่าเราให้อะไรกับเซลล์ให้มันโตเป็น10 ปี แบ่งตัวแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไปโดยแบบยังมีสุขภาพที่ดีอยู่ เราให้อะไรรู้ไหมคะ สารอาหาร รู้ไหมคะว่าสารอาหารที่เราให้เซลล์อะค่ะ ราคาแพงมาก <laughs> ถ้าเราทำการทดลองแล้วผิดพลาดไปหนึ่งอันนี้คือค่าใช้จ่ายในการวิจัยเยอะมาก เพราะสารอาหารที่ให้ต้องเป็นสารอาหารที่ดีที่สุด เข้าถึงเซลล์ปริมาณเหมาะสม เพราะว่าเซลล์พวกนี้มันไม่มีตัวช่วยอย่างอื่น เซลล์ไปออกกำลังกายได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะอยู่รอด ในหลอดทดลองนะคะ แล้วในหลอดทดลองเนี่ยในห้องทดลองเนี่ยสิ่งที่เซลล์กลัวมากที่สุดรู้ไหมคืออะไร เซลล์กลัวเชื้อโรค เพราะฉะนั้นเราก็จะเลี้ยงเขาในห้องปลอดเชื้ออาหารที่ให้ก็ต้อง sterile ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นดวงพรก็จะแวดวงอยู่กับสิ่งเหล่านี้ค่ะ เริ่มไปจากเซลล์สเปิร์ม เซลล์ต้นแบบของมะเร็งอะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโรคโควิด -19 ถูกไหม มันคือเชื้อโรคถูกไหมคะ เชื้อโรคอย่างหนึ่งที่มาโดยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดถูกไหม แต่เกิดขึ้นแล้วทีนี้สิ่งที่ทุกคนกลัวก็คืออย่างที่คุณหมอได้ให้ความรู้ไปแล้วว่า จริง ๆ การป้องกันที่ถูกวิธีมันเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะรับรู้เนาะ แต่เราอยากจะรับรู้วิธีการที่ถาวรที่ทำให้อะไรต่างๆ ต่อมาในอนาคตที่เกิดขึ้นเราสู้ได้เสมอ ทุกคนอยากทราบไหมคะว่ามันคืออะไร อยากทราบทุกคนอยากทราบไหมว่าทำถูกต้องแล้ว โอเค งั้นเราก็จะไปต่อ จริง ๆ ไวรัส แบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ classify ในเรื่องของ microbiology ก็คือจุลชีพเนาะจุลชีพต่างๆ ที่มันอยู่ในร่างกายของรอบกายของเราเนาะจริง ๆ แล้วคำเหล่านี้เมื่อมีโควิด -19 ขึ้นมา ทุกคนจะคิดว่าอันนี้คือ negative ละไม่ถูกต้องเพราะมันเป็นสิ่งที่แย่ แต่จริง ๆ มีจุลชีพที่มีประโยชน์ ทราบกันหรือยังว่ามีจุลชีพที่มีประโยชน์ วันนี้ดวงพรจะแตะนิดนึงว่าจุลชีพที่มีประโยชน์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของยูซาน่า ได้นำกระบวนการองค์ความรู้ตรงนี้ มาประมวลกัน แล้วก็ทำให้เกิดสินค้าผลิตภัณฑ์ ที่เราสามารถนำจุลชีพที่ดีๆ ไปต่อต้านจุลชีพที่ไม่ดีก็คือเสริมภูมิคุ้มกันตรงนั้นนะคะ วันนี้เราจะพูดกันนิดหน่อยเกี่ยวกับแบคทีเรียที่ดีก็คือโปรไบโอติกแล้วก็ กลุ่มที่เป็นสารสกัดจากยีสต์แล้วก็สารสกัดจากเห็ด เห็ดคือเชื้อราทุกคนทราบไหมคะ ทราบถูกไหมคะ เพราะนั้นมันก็จะมีสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถที่จะเรียนรู้กับ สิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่เรียนรู้วิธีการใช้ให้ถูกต้องดีหรือไม่ดีคะ ภูมิคุ้มกัน พูดให้ง่ายๆในภาษาชาวบ้านคืออะไร พูดให้ง่ายๆคืออะไร คือทหาร จริงๆ ทหารมีหลายหมู่เหล่าเนาะ ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ เพราะอะไร เพราะว่าศัตรูมาทุกรอบด้านในตัวเรา ถูกไหมคะ เพราะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ร่างกายคนก็เหมือนกัน เช่นเดียวกัน ก็คือจะต้องมีหลายๆเหล่าเนาะ มีตั้งแต่ปราการด่านแรกในร่างกายเราคืออะไร ผิวหนัง เยื่อเมือก อะไรต่างๆ แล้วก็ลึกลงไปถึงระบบหลอดเลือดเม็ดเลือดขาวถูกไหมคะ เพราะนั้นทุกระบบต้องได้รับการดูแลไม่อย่างนั้นก็คือเราก็จะไม่มีพลังมากพอเนาะ โดยเฉพาะคนที่มีกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วก็ยิ่งต้องดูแลมากขึ้น ทีนี้สิ่งที่ภูมิคุ้มกันนำไปต่อสู้ ไม่ใช่เฉพาะเชื้อโรคเนาะ ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงเราสู้ของพวกนี้ได้ไหม ได้แน่นอน แต่ว่าเราต้องรู้วิธีการ ทีนี้ภูมิคุ้มกันที่ต่อสู้มะเร็งมี งานวิจัยศึกษามาเยอะในระดับหนึ่งเนาะเซลล์ไหนของภูมิคุ้มกันที่มันสามารถต้านเซลล์มะเร็งได้บ้าง ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างของ phase ในการที่จะทำอะไรคะทดลองศึกษาดูว่าเซลล์กลุ่มไหนของภูมิคุ้มกันที่สามารถ boost มันขึ้นมาก็คือกระตุ้นมันขึ้นมาแล้วมันไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ จริงๆมะเร็งคือโรคของภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์อย่างดวงพร ถ้าเราแข็งแรงมากพอ ร่างกายเรามีเซลล์มะเร็งกี่เซลล์คะ ประมาณ1,000แต่ว่าสามารถแต่ละวันเราสามารถกำจัดมันไปได้ เมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันเราลง เกิดอะไรขึ้น 1,000 เป็น 2,000 เช่นเดียวกันกับไวรัส เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันภูมิคุ้มกันที่ต่อสู้กับเชื้อโรคเนาะก็จะมีอย่างที่คุณหมอได้พูดเรื่องโควิด -19 แต่ก่อนหน้านั้นมันมีมาสารพัดแต่ทำไมเราถึงไม่ตื่นตัว เพราะอะไรคะมันไกลตัวมันไม่กระจายทั่วโลกควบคุมได้ แต่ถ้ามันมาทุก10 ปีแล้วควบคุมไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ภาวะที่1คือคนสุขภาพแย่ลง ทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นด้วยที่สุด แล้วคนที่สุขภาพแย่ลงด้วยน้ำมือของใครคะ น้ำมือของเราเองโรคหลอดเลือดหัวใจป้องกันได้ไหม ไม่สูบบุหรี่ได้ไหม แต่มีคนทำเพราะฉะนั้นเมื่อมีคนที่สุขภาพดีไม่เยอะเยอะถึงแม้เราทำตัวดีเราสามารถบอกได้ไหมว่าเราปลอดภัย เพราะเขาคือ แหล่งแพร่เชื้อถูกไหมคะเมื่อเขาคือแหล่งแพร่เชื้อเขาเองก็คือเป็นปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้แล้วแบ่งปันตรงนี้คือการแก้ปัญหาระยะยาวมากๆสำหรับทุกคนเนาะทีนี้กลับไปพื้นฐานเลยมนุษย์คือองค์ประกอบที่มาจากเซลล์หลายๆเซลล์เยอะมากๆแล้วก็ในลำไส้เราก็คือมีเซลล์แบคทีเรียถูกไหมคะทีนี้เซลล์แต่ละอย่างมันทำงานประสานกันถึงจะเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้เนาะเรามหัศจรรย์มากเลยนะหลวงพ่อทำงานกับเซลล์ไข่เซลล์สเปิร์มกว่ามันจะมาเจอกันนี่คือโอกาสน้อยมากแล้วกว่าจะเป็นตัวเราขึ้นมาเพราะนั้นทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เป็นคนที่โชคดีที่สุดเพราะว่ามันมีเคสกรณีของการเป็นหมันหรือว่าการแท้งอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งเราไม่มีความสามารถที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้เซลล์หลายๆเซลล์รวมตัวกันเป็นระบบเนาะเป็นอวัยวะเป็นเนื้อเยื่อเป็นระบบให้ร่างกายเราสิ่งที่เราทำที่มีคนมีป่วยเยอะๆคืออะไรก็คือมันเซลล์มันถูกทำลายถูกไหมคะด้วยอะไรบ้างยกกรณีเชื้อโรคเป็นอันที่หนึ่งถูกไหมมันก็ถูกทำลายได้เช่นกันสิ่งที่เราพูดกันอยู่ก็คืออนุมูลอิสระถูกไหมคะอนุมูลอิสระมาจากไหนบ้างสารพัดสารเพทุกสิ่งทุกอย่างเดินออกจากบ้านมาเราเจอแล้วอนุมูลอิสระถูกไหมคะใครเจอมากเจอน้อยเท่านั้นเองเมื่อเซลล์ถูกทำลายมากๆเกิดอะไรขึ้นเซลล์เสื่อมแล้วมันก็คือเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆที่จะตามมานะคะเมื่อไวรัสเข้าร่างกายเราร่างกายเราพยายามต่อสู้มากๆเลยสู้มันสู้มันสร้างอนุมูลอิสระไหมคะสร้างเพราะฉะนั้นการที่เราป้องกันอันดีที่สุดก็คือไม่ให้เข้าแต่เมื่อเข้าแล้วร่างกายเราสามารถขับมันออกไปได้ก็คือจบกระบวนการตรงนั้นถูกไหมคะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำอย่างนั้นได้ทั้งหมดถูกไหมคะสิ่งที่เราจะพูดถึงในระบบภูมิคุ้มกันก็คือมันมีเยอะมากอันนี้คือระบบภูมิคุ้มกันที่มีส่วนประกอบของอวัยวะต่างๆมากมายนะคะไม่ต้องจำแต่สิ่งที่จะบอกให้รู้ก็คือร่างกายเราอะค่ะมีการเตรียมพร้อมมาดีมากๆเลยมีวิวัฒนาการมาดีมากๆเลยที่จะทำให้อวัยวะต่างๆมากมายเนี่ยสามารถผลิตภูมิคุ้มผลิตส่วนหนึ่งของภูมิคุ้มกันออกมารวมตัวกันแล้วทำงานเป็นทีมเนาะเพราะฉะนั้นขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมาทีมเราไม่สมบูรณ์ละสิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือว่าทำยังไงที่จะทำให้ทีมเวิร์กอันเนี้ย ทำงานได้ดีที่สุดทำงานได้ประสานงานกันได้ดีที่สุดให้มันสื่อสารกันได้ดีที่สุด Intelligent Technology ก็คือการสื่อสารของเซลล์เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะภูมิคุ้มกันมากเกินไปดีไหมอยากแข็งแรงอ่ะบู๊ใจเลย <laughs> อยากแข็งแรงดีไหมมันก็จะมีกลุ่มคนที่มีภูมิคุ้มกันแบบผิดปกติที่มากเกินไปแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่น้อยเกินไปทั้งสองอย่างเกิดโรคไหมในกรณีติดเชื้อคืออะไรน้อยเกินไปถูกไหมคะเราก็มีความสามารถที่จะบูสต์ขึ้นมาได้ด้วยวิธีการต่างๆวิธีการต้านไวรัสที่ดีที่สุดคืออะไรเพิ่มภูมิคุ้มกันถูกไหมคะแล้วการเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำได้อย่างเดียวหรือ2อย่างหรือ3อย่างหลายอย่างแต่ถ้าเกิดหลายอย่างแล้วทำไม่ประสานงานกันไม่ต่อเนื่องดีไหมไม่ดีเพราะฉะนั้นนี่ก็คือปัจจัยต่างๆใครไม่เคยเห็นลักษณะข้อมูลแบบนี้บ้างนะอยู่ต้องกินอาหารให้ครบถ้วนสมดุลนะอยู่ต้องนอนให้มีคุณภาพนะอยู่ต้องออกกำลังกายให้พอเหมาะอยู่ต้องลดความเครียดอยู่ต้องยิ้มบ่อยๆอยู่ต้องแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นอยู่ต้องแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้สังคมอยู่ต้องดีท็อกคือกำจัดสารพิษในร่างกายให้สม่ำเสมอใครคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดี ยกมือขึ้นใครทำได้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอบ้างยกมือยังยกมืออยู่ใครทำไม่ได้เอามือลงไม่มีเลยสักคน <laughs> ซึ่งอันนี้คืออะไรคือสิ่งที่เรารู้แต่เราทำไม่ได้เพราะนั้นเราต้องมีตัวช่วยถูกไหมคะน้องพรยกตัวอย่างหนึ่งอันอย่างหนึ่งอันก็คือเรื่องของการออกกำลังกายการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็บูสต์ภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเห็นในรูปนี้ไหมคะโอเคมากเกินไปดีไหมไม่ดีภูมิคุ้มกันตกเลยโอกาสในการที่จะติดเชื้อระบบทางเดินหายใจสูงขึ้นอีกเห็นไหมคะพอเราทำอะไรด้วยหลักการที่ดีแต่เราเข้าใจผิดเป็นโทษไหมคะเป็นโทษเนาะแต่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอโอกาสในการติดเชื้อ drop ลงมาแต่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันกลับขึ้นใหม่ๆทุกคนยืนขึ้นนั่งมาสักประมาณ1ชั่วโมงแล้วเนาะขยับร่างกายสิคะออกกำลังกายอาบิดหน่อยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันกระตุ้นเซลล์สมอง <laughs> ไม่ต้องจับมือคนข้างๆนะคะทำอย่างนี้ทุก1ชั่วโมงเวลาเรานั่งอยู่ในออฟฟิศเคยทำไหมคะไม่ <laughs> เรารู้ว่ามันสำคัญถูกไหมคะเราจะลืมเราต้องตั้งนาฬิกาแล้วก็พยายามที่จะ เคลื่อนไหวร่างกายการเคลื่อนไหวร่างกายดียังไงรู้ไหมคะ เป็นการทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้นถูกไหมเซลล์ภูมิคุ้มกันกระจายได้ดีแล้วก็ทำงานได้ดีมากขึ้นโอเคนั่งลงค่ะโอเคภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้ว 1% นะคะ <laughs> โอเควันนี้เราไม่มีเวลาพูดทั้ง 5-6 อย่างที่ผ่านมาดวงพรจะเน้นเรื่องสารอาหารเพราะว่าสารอาหารคือสิ่งที่เราเจอ3มื้อบางคนกิน4มื้อ5มื้อต่อวันเนาะเพราะนั้นสิ่งที่เราจะพูดวันนี้ก็คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสารอาหารสารต้านอนุมูลอิสระนะก็คือใช้ไวรัสเป็นอนุมูลอิสระก็แล้วกันในกรณีนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงทุกคนในที่นี้ไม่มีใครไม่รู้จักวิตามินซีถูกไหมคะรู้จักหมดเลยพอนึกถึงวิตามินซีเรานึกถึงอะไรผิวสวยๆคอลลาเจนภูมิคุ้มกันถูกไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวิตามินซีเนี่ยมีประวัติยาวนานมากเลยไลนัสพอลลิงคือนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบล2ครั้ง2ครั้งในช่วงที่รางวัลโนเบลถ้าเสียชีวิตไม่ได้นะ ต้องมีชีวิตอยู่ อย่างนงพรถ้าเสียชีวิตไปก่อนแล้วก็พูด InCelligence นี่ก็คือไม่ได้รางวัลโนเบลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องมีชีวิตอยู่ต้องต้านไวรัสต้องกลับเข้าประเทศให้ได้ถึงอาจจะมีโอกาสได้รางวัลโนเบลนะคะ วิตามินซีเป็นเรื่องที่มีการถกกันมานานมาก ครั้งแรกที่มีการพูดถึงไม่มีใครยอมรับ ไลนัสพอลลิงคือโดนตราบาปมาเลยว่าพูดหมายถึงว่างานวิจัยไม่น่าเชื่อถือ แต่สุดท้ายนะปัจจุบันทุกคนพูดถึงวิตามินซีหมดเลยเนาะ ในการที่จะช่วยในการ boost ภูมิคุ้มกัน มีการใช้วิตามินซีในการรักษาเคสที่เป็นโคโรนา เป็นโควิด -19 เนี่ยมี recover ขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็คือมีการเป็นการใช้โดยการฉีดนะคะรอดูว่าวัคซีนกับการรักษาที่มาพร้อมกัน มันจะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆ ดีขึ้นไหม เราก็ได้แต่หวังนะคะ ตอนนี้ออสเตรเลียเลี้ยงเชื้อได้แล้วกำลังพัฒนาวัคซีนอยู่ จีนก็กำลังมานะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี เป็นข่าวดีในระหว่างที่รอเราต้องเตรียมตัว ในระหว่างที่ทุกอย่างมันสมมุติเราแก้ปัญหาได้ภายใน 6 เดือน แต่เรารู้ว่าอีก 10 ปี หรืออีกจะ 5 ปีมันมาใหม่ เราก็จะต้องเตรียมตัวเองด้วยสารอาหารเนาะในความเป็นจริงควรเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ <laughs> เมื่อเช้าใครกินแบบนี้บ้างคะ เคยกินนะคะ ก็คือมีบ้าง เคยทำได้บ้าง แต่ว่าไม่สมบูรณ์แต่ในความเป็นจริงเรากินแบบนี้ถูกไหม ถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะพร่องทุกๆวันทีละน้อยทีละมากแล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละคนเนาะ ถ้านั่งอยู่เฉยๆนานๆ ก็คือเสริมเข้าไปด้วยอีกทีหนึ่งปริมาณความท้าทายที่ทุกคนจะได้เจอเวลาเราพูดถึงการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยสารอาหารก็คือ เราได้ปริมาณไม่พอ เราได้ปริมาณที่ไม่สม่ำเสมอกินบ้างไม่กินบ้าง เซลล์เราสารอาหารเหล่านั้นมันไปถึงเซลล์ได้ไหม เพราะว่าบางคนรู้ว่าต้องกินต้องใช้ต้องสม่ำเสมอ แต่ว่าสิ่งที่เขากินมันเข้าไม่ถึงเซลล์อะค่ะ มีประโยชน์ไหมคะทำดีแต่ไม่สุดเนาะถูกต้องหรือถูกต้องที่สุดคะเราเห็นคนแบบนี้ในสังคมเยอะไหมเข้าใจว่าต้องกินเข้าใจว่าต้องใช้ แต่เลือกไม่ถูก มันไม่ไปถึงเซลล์ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานของชีวิต ถ้าสารอาหารนั้นไปไม่ถึงเซลล์ เราก็ไม่ได้ประโยชน์ วันนี้ดวงพลจะสอนวิธีการที่สารอาหารไปถึงเซลล์ได้ยังไง เซลล์จริงๆไม่ได้หน้าตากลมๆอย่างเงี้ยนะคะ อย่างสเปิร์มก็จะมีหัวมีหาง แต่ว่าเวลาเราสอน ในชีววิทยาเราก็จะสอนว่าเซลล์มันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย สารต้านอนุมูลอิสระจริงๆ ร่างกายเราสร้างได้ทราบไหมคะ ร่างกายเรามหัศจรรย์อย่างที่ดวงพรบอก สร้างได้ แล้วก็มีบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องกินเสริมอย่างเช่นกลูตาไทโอนไม่มีความจำเป็นต้องกินเสริมเพราะเราสร้างได้ แต่เราจะสร้างยังไงให้มันได้ดีที่สุดและได้มากที่สุดและไปถูกที่ถูกไหมคะ เราก็จะมีบางอย่างที่ได้รับจากสารอาหาร C วิตามิน C วิตามิน E CoQ โคเอนไซม์ Q10 กรดอัลฟาไลโปอิก อันของพวกนี้กินเพิ่มจากอาหารได้ และแนะนำให้กินเพิ่มด้วย มันอยู่แต่ละที่ทำไมมันอยู่แต่ละที่ เพราะว่าแต่ละอันมันจับสิ่งแปลกปลอมอนุมูลอิสระที่แตกต่างกัน แต่เมื่อมันอยู่เป็นทีมเกิดอะไรขึ้น แข็งแรงขึ้น เมื่อ USANA Family มาอยู่ร่วมกัน ได้รับข้อมูลแล้วไปแบ่งปันต่อมันมีพลังไหมคะ แล้วทุกคนจะกลับไปแบ่งปันไหมคะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่สังคมต้องการ สารพวกนี้สำคัญ แต่ในความเป็นจริงอย่างที่ลุงพรบอกก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะได้มันแบบครบถ้วนแล้วสม่ำเสมอ เพราะนั้นต้องมีการสกัด ทีนี้การสกัดใครๆสกัดได้ไหม ไม่ได้ แต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นในชีวิตประจำวันคือ ใครๆก็ทำได้ <laughs> มีโรงงานในสมุทรปราการผลิตวิตามินให้เราไหมคะ มีไปที่ออสเตรเลีย มันเขียนว่า Chemist Warehouse นะคะ 80% คือวิตามิน หรืออาหารเสริม ไม่ใช่ยาละ คือเทรนด์มันมีมาอย่างนั้นแสดงว่าทุกคนผลิตได้หมดเลย ทุกคนเชื่อไหมคะว่าการสกัดที่ไม่ถูกต้องพอๆกับการเชื่อว่าจะกินแล้วกินไม่ถูกต้อง ถูกไหมคะ ทีนี้คนที่จะสกัดได้ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเซลล์ถูกไหมคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องของเซลล์มันรับสารอาหารด้วยวิธีการใดแล้วมันเอาไปทำอะไรต่อนะคะ คนที่จะสกัดได้ดีที่สุดคือคนที่มีความรู้ถูกไหมคะมีบุคคลมีผู้ชายท่านหนึ่งคือดรไมรอนเวนซึ่งในนี้ทุกคนรู้จักหมดคนใหม่อาจจะยังไม่รู้จักถามคนข้างๆที่ชวนมาวันนี้นะเป็นบุคคลที่ทำให้ดวงพรมีความสนใจ อยากจะเรียนรู้เรื่องสารอาหาร อยากจะเรียนรู้เรื่อง holistic approach ก็คือวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ย้อนประวัติไปนิดนึง ดรไมรอนเวนเป็นนักจุลชีววิทยาจำได้ไหมคะจุลชีพมีกี่ชนิด บุคคลที่ศึกษาเกี่ยวกับจุลชีพทั้งหมดด้วย อาจจะลงลึกในด้านที่แตกต่างกัน เรียกว่านักจุลชีววิทยา จุลชีววิทยามันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ immunology ก็คือภูมิคุ้มกันวิทยา เพราะ จุลชีพต่างๆที่ทำให้เกิดโรคมันจะไปเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน อันนี้ทราบที่ไปที่มาของที่ท่านศึกษายังคะ ทราบแล้วเนาะ ทีนี้ดรไมรอนเวนเนี่ย เป็น specialist ทางด้านนี้เลยทางด้านเซลล์ภูมิคุ้มกัน ในการที่จะต่อสู้กับจุลชีพที่มันทำให้เกิดโรคเนาะ ดรไมรอนเวน ทุกคนทราบว่าเป็น founder ของยูซาน่าที่ผลิตสิ่งที่ดีที่สุดเป็นอาหารเซลล์ที่ดีที่สุดเรียกว่า cellular nutrition คืออะไร มันไปถึงแล้วมันได้ประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายเราถูกไหมคะ ทีนี้เมื่อมีการระบาดของซาร์เมื่อปี 2002 ใช่ไหมคะที่คุณหมอพูดถูกไหมคะ องค์การอนามัยโลก WHO ระดมสมองค่ะ ระดมสมองของผู้ที่มีความรู้ระดับโลก ในการที่จะมาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องซาร์ซาร์นี่อัตราการตายสูงกว่าโควิด -19 เนาะแต่เขาควบคุมการ spread ได้ค่อนข้างที่จะดี หนึ่งในนั้นคือใครทราบไหมคะ ดรไมรอนเวนเขามีเครดิตมากพอที่เราจะเชื่อไหมเขาสกัดเป็น โอเคไหมคะ แล้วเขาก็มีทีมก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้เฉพาะด้านนะคะหนึ่งในทีมคนนั้นก็คือดรจอห์นคูโม ดรจอห์นคูโมนี่ก็คือจบปริญญาเอก สิ่งที่เขาพูดที่ทำให้ดวงพรประทับใจมากจนกระทั่งตัดสินใจที่จะเรียนรู้เรื่องนี้อย่างจริงจังก็คือว่าเขามีความเชื่อเช่นเดียวกันกับดรเวนว่าเซลล์คือหน่วยพื้นฐานที่ดีที่สุด เราจะได้สุขภาพที่ดีหรือสุขภาพที่แย่ขึ้นอยู่กับสุขภาพของเซลล์ เซลล์มีความสามารถที่จะปกป้องตัวเอง ซ่อมแซมตัวเอง ด้วยการที่เราให้สิ่งที่ดีที่สุดที่มันต้องการ ค่ะใน concept อันนี้ก็คือสารอาหาร เพราะนั้นสารอาหารที่เข้าไปมันจะไปสื่อสารกับเซลล์ เนื่องจากเราพูดเรื่องไวรัสเนาะเราก็จะมาดูว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลามันมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในร่างกายเราเนาะอย่างเช่นไวรัส สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไวรัสมันเข้าไปมันก็มีจุดประสงค์ที่จะไวรัสนี่เป็นจุลชีพที่เห็นแก่ตัว มีส่วนประกอบน้อยมาก แต่จะไปขโมยในสิ่งที่เซลล์มนุษย์มี แล้วประกอบตัวขึ้นมาพอประกอบตัวได้แล้วลืมบุญคุณคืออะไร <laughs> ลืมบุญคุณคือไม่ขอบคุณนะ แต่คือทำอะไรคือทำร้าย host คือตัวเราเองถูกไหมคะเพราะนั้นไวรัสเป็นตัวเป็นหัวขโมยในสุขภาพของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะพยายามไปทำร้ายเซลล์ต่างๆ เซลล์ต่างๆ ก็พยายามที่ ฉันมีกำลังฉันจะสู้ แต่เซลล์ที่สุขภาพไม่ดีมีเบาหวานไขมันความดัน ก็สู้ไม่ได้ก็เกิดโรคขึ้นมาถูกไหมคะในระหว่างที่เซลล์มันสู้มันก็จะมีการหาทีมงานของมัน อย่างเช่นอันนี้ก็คือ ทีมงานของ T เซลล์ B เซลล์อะไรต่างๆ ในร่างกายคนเนาะมันก็จะมีการสู้เกิดขึ้น สิ่งที่มันไประดมทีมมานั่นเรียกว่าการสื่อสาร นี่คืออีกหนึ่งแบบ มันจะสื่อสารได้ดีที่สุดเมื่อมันแข็งแรงแล้วได้รับเขาเรียกว่าพลังงาน รถจะขับเคลื่อนไปได้ต้องมีน้ำมันถูกไหมคะน้ำมันเครื่องน้ำมันจริง ๆ เซลล์จะขับเคลื่อนได้เมื่อมันมี สารอาหารที่ไปถึง เซลล์ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเอากลับบ้านได้ USANA Health Sciences สามารถที่จะคิดค้นสารอาหารเป็น complex ขึ้นมา เรียกว่า InCelligence Complex คือ complex ที่มันรวมตัวกันแล้วสารอาหารที่เอามารวมตัวในชีวิตประจำวัน คุณไม่สามารถเอาของพวกนี้มารวมตัวกันได้ แล้วเสถียรอัดเป็นเม็ดมาสกัดมาอย่างถูกต้อง ได้ความเข้มข้นที่เหมาะสมเพียงพอแล้วทำให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นจงเชื่อใจคนสกัดก่อนก่อนที่จะกินโอเคนะคะ ทีนี้สารอาหารเหล่านี้เมื่อกินเข้าไปเกิดอะไรขึ้น เกิดการสื่อสารของเซลล์ที่ดี เมื่อเกิดการสื่อสารของเซลล์ที่ดีก็จะมี action เกิดขึ้น คือเมื่อไปถึงเซลล์ในส่วนประกอบของเซลล์คืออะไร DNA ใน DNA มีจีนต่างๆ หนึ่งในนั้นคือจีนที่ช่วยในการกระตุ้นจำได้ไหมน้องพรบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระมีเยอะมาก บางอย่างสร้างได้เอง กินเพิ่มด้วยได้ก็ได้ แต่ถ้าสร้างด้วยเองด้วย action 2อย่างโควิดมาอะไรที่แย่กว่าโควิดมาเราสู้ได้ถูกไหมคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกคนอาจจะไม่อยากรู้แต่ดวงพรมีความภูมิใจที่จะพูดขอพูดหน่อยนะคะ <laughs> ความภูมิใจก็คือคนสกัดกลุ่มนี้คือนักวิทยาศาสตร์ยูซาน่า เขาไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ เขารู้ว่า DNA อยู่ตรงนี้สายมันยาวมาก จีนต่างๆ อยู่ตรงนี้มีเป็นเกือบ 20,000 จีน แต่สารอาหารกลุ่มนั้นมันเข้าไปตรงไหน มันไปกระตุ้นได้ยังไง ให้เกิดการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมา อย่างมีคุณภาพ เวลาเรากินสารต้านอนุมูลอิสระเรากินเช้า เย็นบางคนกินตอนเที่ยงด้วย แต่อันนี้คือ cover 24 ชั่วโมงเลย ไวรัสจะมาตอนช่วงไหน ตอนณสถานการณ์ไหน เราทำได้หมด เราสู้ได้หมด ซึ่งยีนที่เขาศึกษามาก็คือ NRF2 เนาะอันนี้ใครสนใจมากขึ้น สามารถหารายละเอียดได้เพราะว่าดวงพรพูดบรรยายอันนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในระดับลึก วันนี้จะบอกให้ทุกคนภูมิใจแค่ว่าไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะคะ มีหลักฐานแล้วก็มีงานวิจัยจีนนี้มีการศึกษายูซาน่าไม่ได้ค้นพบจีนนี้ แต่ยูซาน่าค้นพบวิธีการที่จะให้สารอาหารทำให้จีนนี้มัน active ในระดับที่ได้ผล อีกอันนึงก็คือ mTOR อันนี้ก็คือเป็นการที่จะช่วยให้ไมโตคอนเดรียมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์ที่ต้องมีไมโตคอนเดรียที่ active เพราะมันสร้างพลังงาน ไวรัสมามันต้องเคลื่อนตัวไปจับไวรัส มันต้องกินไวรัสถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพลังงานเกิดอะไรขึ้น ก็คือไวรัสก็คือกินเซลล์ถูกไหมคะ action ของมันคือบำรุงปกป้องแล้วก็ฟื้นฟู ทุกสิ่งทุกอย่างใน complex ที่มีมาทำเพื่อให้อะไร ตอนนี้ทุกคนต้องการ step ไหน ติดเชื้อแล้วต้องการอะไร ฟื้นฟู ยังไม่ติดเชื้อต้องการอะไร ปกป้อง เมื่อปกป้องได้ดีแล้วอีก 10 ปีต่อไปในข้างหน้าโควิด number 2020 30 มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องการที่จะบำรุงเพื่อเราอาจจะไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกมากกว่านี้ถูกไหมคะ แล้วถ้าคนสกัดเชื่อถือได้ สารอาหารมันง่ายในการหาอยู่ใน 1 เม็ด2 เม็ดเราจะกินไหม โรงงานผลิตมาตรฐานนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลสงสัยแล้วเนาะถ้าเกิดยังมีข้อมูลต่างๆ ก็คือสามารถหาได้ อันนี้สำคัญมากที่น้องพรพูดถึงเรื่องของการสกัด ถ้าสกัดแล้วไม่สามารถรับประกันตัวเองได้ว่าซื่อสัตย์อันนี้ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้ถูกไหมคะ Potency Guarantee ไปลองหาดูนะคะ ไม่มีที่ไหนในโลกมีเฉพาะใน USANA Health Science โรงงานที่สามารถสกัดได้อย่างน่าเชื่อถือได้ นักวิทยาศาสตร์มากมาย เฉพาะด้านทั้งนั้นล้วนๆที่ทำแล้วก็คือแต่ละคนก็คือ Active อยู่ในงานวิจัยตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เนื่องจากว่าเข้าถึงเซลล์ถูกไหมคะ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เข้าถึงระดับว่าลงไปจี้ตรงจุดไหนในระดับของDNA เพราะนั้นไม่แปลกใจที่ได้อันดับหนึ่งถูกไหมคะ ไม่ว่าจะมีการประเมินโดยองค์กรกลาง อันนี้คือองค์กรกลางแล้วก็อย่างอื่น อย่างในออสเตรเลียเนี่ย ยูซาน่าที่เปิดในการที่การจะจำหน่ายในออสเตรเลีย จะโดนควบคุมโดย body กัน health body ที่เรียกว่า Therapeutic Good Administration มันก็คืออย.ของออสเตรเลียนั่นเอง เนื่องจากยูซาน่ามีโรงงานในออสเตรเลียไหมยูซาน่าต้องมีfunding ในการที่จะให้คนของ TGA เดินทางเพื่อไปตรวจสอบคุณภาพของโรงงานและวิธีการผลิตที่อเมริกา แล้วสิ่งที่เขาให้วิธีการที่ดีที่สุดที่จะบอกว่าอยู่เยี่ยมมากอยู่เจ๋งมากคือระยะเวลาว่าครั้งต่อไปฉันจะมาตรวจเมื่อไหร่อายุผ่านละ ครั้งต่อไปจะมาตรวจอีกเมื่อไหร่ มากที่สุดเขาให้คือ 24 เดือนคือ 2 ปี ทราบไหมคะว่ายูซาน่าได้กี่เดือน ยังไม่มีใครได้ 24 เดือน 22 เดือน เยี่ยมมาก และอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเครดิตที่ บริษัทต่างชาติที่ผลิตวิตามินยอมลงทุนเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อประชากร เพราะฉะนั้นใครอยู่ในประเทศที่มียูซาน่าแต่ไม่เข้าใจคุณค่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องแบ่งปันสินค้าตัวนี้นะคะ ทีนี้มันก็มี product หลายอย่างพูดไม่หมดเนาะในเมืองไทยถ้าเป็นในออสเตรเลียก็จะเยอะมากเช่นเดียวกัน ทุกอย่างมี potency guarantee ถ้าในเป็นกลุ่มของวิตามินนะคะ เราพูดของผลิตภัณฑ์เพื่อภูมิคุ้มกันเนาะมันก็จะมีกลุ่มที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมี InCelligence Complex ก็คือกลุ่มที่ boost ภูมิคุ้มกันโดยตรงดวงพรขอเน้นหนึ่งอันขอเวลาอีก5นาทีได้ไหมคะ ยัง active กันอยู่ไหมคะ NRF2 ยัง work อยู่ไหมคะ ยัง work อยู่เนาะโอเคเนาะโอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือว่านอกจากการต้านใช้สารต้านอนุมูลอิสระในระดับสูง เราก็ต้องมีการ boost ภูมิคุ้มกันเนาะพูดมาตั้งนานแล้ว concept อยู่ตรงนี้นี่เอง สุดท้ายก็คือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าโปรคูกามูลจำได้ไหมคะที่น้องพรบอกว่าจุลินทรีย์มีทั้งแบบที่ดีและไม่ดี แบบที่ดีที่เรารู้อีกอันนึงก็คือโปรไบโอติกเนาะยูซาน่าโปรไบโอติกทุกคนได้ลองยังคะ มหัศจรรย์อร่อยถูกไหมคะ และที่สำคัญก็คือบอกว่ามีกี่พันล้านมีจริงๆไหมคะ มีจริงๆ อันนี้เราไม่มีเวลาพูดถึงโปรคูคามูลนี่คือเป็นการใช้ประโยชน์กับจากจุลินทรีย์ ที่มีประโยชน์จุลินทรีย์ที่พูดถึงก็คือยีสต์เนาะก็คือมีเบต้ากลูแคนแล้วก็จะมีเห็ด2ชนิด แล้วก็จะมี อีกสองส่วนประกอบก็คือเบต้ากลูแคนธาตุเหล็ก แล้วก็เห็ด2ชนิดนะคะรวมกันเป็น 4 อย่าง 4 ทหารเสือแล้วนะรวมตัวกันทำไมต้องเป็น 4 อย่างจำได้ไหมคะว่าถ้าเราเอาสารอาหารมารวมกันแล้วมันไม่เสถียรมันเกิดประโยชน์ไหม ไม่เกิดประโยชน์แล้ว 4 อย่างนี้มีงานวิจัยรับรองมาว่ามันช่วยกันทำงาน มันเป็นทีมเวิร์กที่ดีที่สุด แล้วที่สำคัญเราเชื่อใจคนสกัด เราจะกินไหมคะ แล้วมี potency การันตีบอกว่าใส่เท่าไหร่มีเท่านั้น ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นดวงพรเองในฐานะนักวิทยาศาสตร์รู้สึกขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานหนักมากๆ เพื่อให้เราได้มั่นใจว่าสิ่งที่เอามาใส่ไม่ได้ใส่ตามแฟชั่นนะ ไม่ได้ใส่เพราะว่าจะได้กำไรมากหรือได้กำไรน้อย แต่ใส่เพื่อสุขภาพของเซลล์ของเราจริง ๆ อย่างที่บอกภูมิคุ้มกันมีหลายชั้น ชั้นแรกคือปราการด่านแรกถูกไหมคะ ก็คือผิวหนัง เยื่อเมือก จริงๆลำไส้ก็เป็นปราการด่านแรกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไวรัสมาสัมผัสเรา มันสัมผัสที่ปราการด่านแรกใช่ไหมคะ ทราบไหมว่าโปรคูคามูล เมื่อเราอ่านตรงลึกๆ ศึกษาตรงลึกๆแล้ว มันเจาะประเด็นไหนมากที่สุด คือปราการด่านแรก คือมันทำให้ปราการด่านแรกสำคัญ ก็คือถ้าเราสามารถป้องกันหรือว่าจับกินทำลายได้ทันทีเมื่อเข้ามาดีกว่าไหม แต่ถ้าเกิดมันมีหลุดลอดเข้าไปได้เข้าไปในระบบของที่ลึกลงไปคือหลอดเลือดเนาะในระบบเลือด แล้วเรามีเม็ดเลือดขาวที่ต้านอนุมูลอิสระได้ดีๆเลิศไหมคะ เพราะฉะนั้นกินให้ครบ กินให้ถึง กินให้ถี่ กินให้ถูกต้องถูกไหมคะ สไลด์สุดท้ายของดวงพร คนอยากกินยูซาน่าแบบข้อ 4ไหม สายเกินไป แต่ไม่ได้กิน หรืออยากกินตอนป่วยเยอะๆเนาะไปดูใจที่โรงพยาบาลจะเอาไปให้ แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง หรืออยากกินตอนที่เริ่มป่วย หรืออยากกินตอนที่ยังแข็งแรงอยู่ แข็งแรงเนาะ concept นี้ถูกต้องหรือถูกต้องที่สุดคะ ถูกต้องที่สุด เราอยากให้คนอื่นเข้าใจ concept แบบนี้ไหมคะ เรามีหน้าที่แบ่งปัน สุขภาพคือเบอร์หนึ่ง เมื่อมันพังไปแล้ว ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จอะไรมากมายในชีวิต คุณค่าของตรงนั้นมันจะลดลงมาเป็นศูนย์ทันที เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพของคนที่เรารัก แบ่งปันวิธีการสกัด แบ่งปัน InCelligence Technology ให้คนรอบข้างของเราได้รู้ เพราะดวงพรเชื่อว่า กรณีแบบโควิด -19 ไม่ใช่กรณีที่จะจบแล้วจะไม่มีอะไรต่อไปในอนาคต วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟัง แล้วก็พยายามเข้าใจ InCelligence ในมุมมองที่ลึกลงไป ขอบคุณยูซาน่าประเทศไทย ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็มีความสุขกับการกินอาหารเซลล์ที่สกัดมาแบบดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ
USANA, helping you build a future. USANA, USANA, for a healthy, wealthy you. 'Cause when you're feeling